สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ มาพบกับเกดอีกครั้งนะคะ ในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันในคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้นำภาพบรรยากาศในการทำงานมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน บ้านหลังที่เราไปทำงานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของลูกค้าซึ่งบ้านของเขานี่โดนเหมือนกับว่าท่อน้ำแตกแล้วก็หลังคารั่วด้วยนะคะ นี่คือภาพภายในตัวบ้านนะคะ เกดจำเป็นจะต้องเบลอภาพต้องขอโทษเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ คือบ้านหลังนี้ภายในตัวบ้านเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าที่เป็นสีดำๆสีขาวๆที่เห็นลางๆเนี่ยนะคะ คือเชื้อราทั้งหมดเลยบนผนังบนเพดานฝ้าเพดานไม่ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นอะไรต่างๆ ข้าวของอะไรต่างๆ ทุกอย่างนี่เต็มไปด้วยเชื้อราทั้งหมดเลยนะคะ พวกเราก็พากันใส่แมสนะคะ ไปเข้าไปทำงานในเนี้ยนะคะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยเชื้อราทั้งหมดเลย แล้วก็ข้าวของนี่กองพะเนินเทินทึกไม่รู้ว่าอะไรใช้ได้ใช้ไม่ได้ทั้งขยะอะไรต่างๆ เต็มไปหมดเลยนะคะ ภายในตัวบ้านเนี่ย นี่คือส่วนหนึ่งเราเอาออกไปทิ้งแล้วนะคะ เพื่อนๆเราเอาออกไปทิ้งแล้ว เนื่องจากว่ามี dumpster นะคะ เราก็สั่ง dumpster มาอยู่ข้างนอก เราก็เอาข้าวของนี่ออกไปทิ้ง คือส่วนหนึ่งก็ก็คือเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เจ้าของของเขานี่คืออะไรต่างๆที่เราเอาออกไปนี่เขาจะต้องตรวจเช็คทุกอย่างก่อนนะคะ แม้กระทั่งของที่เราเอาไปทิ้งที่เราบอกว่าเป็นขยะนะคะเอ่อเราเอาไปทิ้งใน dumpster แล้วเขาก็ยังขึ้นไป คือปีนขึ้นไปเพื่อที่จะไปเอาของไปรื้อหาไปดูว่าเราอะไรทิ้งบ้างนะคะ เราก็บอกว่ามันเป็นขยะมันไม่ใช่ข้าวของมันเป็นพวกเศษขยะเศษอาหารเศษถุงขยะอะไรต่างๆที่เขาเก็บสะสมไว้ของเขานะคะ ไม่รู้ว่าจากปีไหนแต่ปีไหนนะคะ คือมันเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วคือที่สำคัญคือมีแต่เชื้อราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องแพ็คพวกข้าวของต่างๆมาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นพวกถ้วยจานอะไรต่างๆที่สามารถนำมาเก็บมาล้างมาอะไรได้นะคะ สาเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้ก็คือท่อน้ำแตกภายในบ้านแล้วก็หลังคารั่วด้วยนะคะ ก็เลยทำให้มีน้ำเข้ามาภายในบ้านนั้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้นานมากค่ะ เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นของทั้งหมดที่เราเก็บมาจากบ้านที่เกิดไฟไหม้นะคะ เป็นพวกถ้วยแก้วจานชามอะไรต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือโดนเขม่าวควันเห็นไหมคะ คราบเขม่าวควันดำๆเนี่ยเกาะติดเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็จะต้องเก็บล้างทำความสะอาดให้เขา แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะแพ็คนะคะ นี่ก็เป็นพวกถาดพวกหม้ออะไรต่างๆ พวกกระทงกระทะอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ เราจะต้องทำความสะอาดให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของอะไรก็ตามที่เขาเขาอยากจะเก็บไว้นะคะ ซึ่งเป็นของที่สามารถนำมาทำความสะอาดได้ เขาก็เราก็จะต้องทำความสะอาดให้เขานะคะ ส่วนพวกนี้ก็คือที่ทำความสะอาดไปแล้วนะคะ เราไม่ได้ที่จะขัดให้เขานะคะ เพราะว่าเรามีแค่หน้าที่ทำความสะอาดพวกคราบเขม่าวควันที่มันติดออก ที่มันติดเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมานั่งขัดให้มันเลี่ยมนะคะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าเราก็จะต้องทำให้มันสะอาดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ให้พวกคราบเขม่าวควันอะไรต่างๆนั้นออกให้หมดค่ะ นี่คือทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่แพ็คนะคะ ในส่วนนี้เป็นข้าวของที่เก็บมาจากบ้านลูกค้าที่เป็นเชื้อรานั่นแหละนะคะ คือข้าวของพวกนี้เป็นของเก่าที่แบบว่าเหมือนกับเขาย้ายมาจากที่อื่น ซึ่งมันเป็นของที่นานมากนะคะ เป็นของเก่าที่เขาแพ็คไว้คือนานมากแล้วค่ะ ก็มีแต่เชื้อราเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆจะเห็นเป็นสีขาวๆนี่คือเชื้อราทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนกระดาษหนังสือพิมพ์ที่เราห่อห่อของนี่คือเป็นพวกถ้วยจานนะคะ ที่เราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ของเราเนี่ยไปห่อมานะคะ ไปเก็บมา นี่เป็นรูปภาพนะคะ รูปภาพก็มี ซึ่งข้าวของก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ ที่เก็บมาเพื่อที่จะนำมาล้างแล้วก็แพ็คส่งคืนให้กับให้กับเขานะคะ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้าวของก็ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ การทำงานของเกดในแต่ละวันนะคะ ก็จะไปในหลากหลายที่อย่างที่เพื่อนๆทราบนะคะ ที่เกดทำคลิปให้ชมในหลายๆคลิปเนาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นงานอะไร ไม่ว่าจะยากขนาดไหน ไม่ว่าจะขยะล้นบ้าน ไม่ว่าจะสกปรกขนาดไหน ไม่ว่าจะเจอแม้กระทั่งพวกอึ พวกฉี่ พวกอะไรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขี้หมาขี้แมว อะไรต่างๆ ก็คือผ่านมาหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ ผ่านมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างเจอมาหมดค่ะ คือถ้าเกิดว่าเรา แบบทำใจไม่ได้นะคะ รับไม่ได้กับการที่เราจะต้องไปเผชิญกับ งานลักษณะนี้นะคะ บอกตรงๆว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทำใจยากสำหรับคนที่เขาไม่สามารถที่จะรับรับสภาพแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่ามันมันสกปรกจริงๆนะคะเพื่อนๆมันสกปรกมากค่ะ บ้านไฟไหม้บ้านแต่ละหลังเนี่ยคือเวลาสภาพไฟไหม้นะคะ มันก็จะแบบว่าโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าบ้านหลังไหนที่ไม่โดนหนักมากมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านหลังไหนที่โดนแบบหนักมากๆนะคะ อย่างถ้วยจานที่เกดล้างอยู่นี่คือบ้านหลังนี้คือค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสอย่างมากเลยค่ะเพื่อนๆ พวกเราไปเก็บข้าวของที่ส่วนที่เหลือนะคะ ซึ่งก็เหลือไม่เยอะค่ะ เอามาทำความสะอาดล้างให้เขาแล้วก็ ส่งกลับคืนให้เขานะคะ เพราะว่าบ้านของเขาทั้งหลังนี่คือหมดเลยภายในตัวบ้านทั้งหลังนี่คือเสียหายหนักมากๆนะคะ คือถ้าจะต้องซ่อมแซมนี่ก็คือจะต้องใช้งบประมาณอย่างเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะขายทิ้งไปเลยนะคะ เขาจะขายทิ้งไปลักษณะนั้นเลย เขาก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ ในส่วนของบ้านลูกค้าที่เป็นเชื้อราทั้งบ้านเนี่ย เกดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงปล่อยให้บ้านของเขาเป็นได้ถึงขนาดนี้นะคะ ตามปกติแล้วถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินในเรื่องของท่อน้ำแตกอย่างเงี้ย ทางลูกค้านี่เขาก็จะโทรมาแจ้งนะคะว่าให้เราเนี่ยไปดูว่าบ้านของเขาเนี่ยมีท่อน้ำแตกนะตรงตรงนี้ตรงนี้ตอนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเหตุฉุกเฉินพวกเราก็จะไปตรวจเช็คให้นะคะเอาเครื่องมือเอาอุปกรณ์ของเราไปลักษณะนั้นนะคะ แต่ทีนี้ บ้านหลังนี้เนี่ยเขาก็แจ้งไปแบบว่าเป็น อี เอส เหมือนกันนะคะเป็นเหตุฉุกเฉินแต่จริงๆแล้วสภาพนี่คือมันไม่ได้ใช่มันไม่ใช่เหตุฉุกเฉินนะคะคือมันเป็นมานานมากแล้วนะคะมันถึงได้เป็นได้ถึงขนาดนั้นไม่ใช่ว่ามันจะมาเป็นได้แค่ภายในวันสองวันนะคะ ตอนที่เราเปิดประตูคือกลิ่นจากภายในบ้านนี่โอ้โฮตลบอบอวนออกมาข้างนอกนะคะคือมันสุดๆเลยตอนที่เดินเข้าไปเนี่ยแทบจะหาทางเดินเข้าไปไม่ได้เลยค่ะที่เพื่อนๆเห็นนี่คือเราเอาออกมาเยอะแล้วนะคะก็คือทิ้งใส่ dumpster นี่คือคือเต็ม dumpster ไปแล้วอะค่ะรถหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆนะคะทุกๆคอมเมนต์เกดอ่านแล้วก็กดรูปหัวใจนะคะเป็นการขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ